ข้อ 4 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดเห็นสมควรให้เงินอุดหนุนแก่หน่วยงานที่ขอรับเงินอุดหนุนเนี่ยให้นำโครงการขอรับเงินอุดหนุนของหน่วยงานดังกล่าวบรรจุเอาไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับนำไปโครงการเนี่ยบรรจุเอาไว้ในแผนและตั้งงบประมาณเอาไว้ในหมวดเงินอุดหนุนของงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรืองบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมนะครับเพราะนั้นจะต้องไปตั้งงบประมาณนะครับโดยเอาไปบรรจุไว้ในแผนพัฒนานะครับเอาไปตั้งงบประมาณในหมวดเงินอุดหนุน งบประมาณรายจ่ายประจำปีและมีข้อห้ามสำคัญเลยนะครับข้อห้ามสำคัญก็คือ คุณผู้ชมห้ามใช้จ่ายเงินจากเงินสะสมทุนสำรองเงินสะสมหรือเงินกู้ไปเป็นเงินอุดหนุนเด็ดขาดนะครับตรงนี้ห้ามเลยนะครับ อุดหนุนได้ตามงบประมาณปกติห้ามจ่ายจากเงินสะสมทุนสำรองเงินสะสมหรือเงินกู้นะครับ